ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน Hello everyone, welcome to Bai Buriram Channel, Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะเพื่อนนะคะเนาะ วันนี้จะมาให้อาหารหมานะคะเพื่อนมาดูซิว่าอาหารหมาที่นี่นะคะ กินอะไรมั่งนะคะเพื่อนเนาะ เออ นี่เนาะเพื่อน นี่คือไก่อบเนาะพี่เพื่อนๆพี่ใบอ่า อ่า แช่อยู่ในช่องฟรีซเนาะ เออ ก็จะทำเป็นก้อนเท่านี้นะเพื่อนนี่ พอเราจะเอามาใช้ เราก็ออกมาอุ่นในไมโครเวฟนะคะเพื่อนเนาะหนึ่งนาทีนะคะเพื่อน ก้อนเท่านี้ใช้เวลาหนึ่งนาทีเนาะสำหรับก้อนแช่แข็งนะเพื่อนนี่ เออเดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตู้เย็นช่อง ไมโครเวฟเลยนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ one minute นะคะ This is from from uh, the chicken, the roast chicken I I keep in the the freezer. I have to warm in the microwave one minute and mix together with the dry food for the my doggy นะคะเพื่อนเนาะ warm นี้ไปหนึ่งนาทีนะคะเพื่อนมันมันมันจะได้เลยนะคะ แต่ถ้าไก่ที่ไม่ได้แช่ในช่องฟิตอ่ะ เราจะจะอบแค่สามไม่สามสามสามสิบวินะคะเนาะเออ แต่ถ้าอยู่ในช่องฟรีซก็จะใช้เวลาหนึ่งนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะเออก็พี่ใบก็จะให้อาหารแบบแบบนี้ทุกวันเนาะเพื่อน เพราะว่าให้อาหารเม็ดเฉยๆเขาไม่กินนะเพื่อนให้ดูนะคะ อาหารหมาที่นี่นะ ตั้งแต่กินไก่ไม่กินเม็ดอย่างเดียวเนาะจะกินแต่ไก่แล้วก็อาหารเม็ดรวมกันนะคะ ได้แล้วนะคะ ดันนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะเพื่อน นี่เนาะ นี่เนาะเพื่อนอาหารเม็ดพี่ใบก็จะใช้ของอันนี้เนาะเพื่อนเนาะอ่า Super Coat นั่นเพื่อน ถุงนี้ประมาณสิบสี่เหรียญเนาะเพื่อนใช้ได้อ่า สองเดือนนะฮะ อ่าใช้ได้สองเดือนนะอ่าถุงนี้ถุงหนึ่งนะสิบสี่เหรียญเนาะเพื่อนใช้ได้สองเดือนนะคะ ไก่ก็ส่วนเนื้อไก่พี่ใบก็จะซื้อมาเป็นตัวเนาะที่เขาอ่า อ่าทำมาเรียบร้อยคือเขาอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากห้างเนาะเป็นของฝรั่งเนาะที่อบมันไม่มีอ่าซอสมากมายเนาะเพื่อนเขาจะกินตัวนี้เนาะเพื่อนเออ เราก็จะมาผสมกับ dry food นะคะ mix together with the dry food นี่เนาะ ฉีกนิดนึงโน่นเพื่อนมันมัน ชิ้นมันใหญ่ไปอุ้ยมันร้อน นะคะเพื่อน คือเราเรามีหมาตัวเดียวโน่นเพื่อนพี่ไป ไม่เสียดายเนาะพี่ไปให้กินแบบนี้เพราะว่าเรามีเขาแค่ตัวเดียวเองเพื่อน ให้เขากินอาหารเม็ดอย่างเดียวเขาไม่กินไหม เออเขาไม่กินแล้วเขาก็ หิวอ่ะ นี่ให้ให้อาหารเม็ดเยอะเกินเนาะ นี่นอนเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะก็เทใส่กระมังเขานี่นะคะกระมังหมาเนาะเพื่อน นี่เนาะ นี่ this is a dog food is ready to serve นอนเพื่อนสถานที่ที่ วางอาหารของเขานี่เพื่อนจะมีกะละมังหล่อน้ำนอนเพื่อนเพื่อมาให้มดมันเข้าอาหารของเขานอนเพื่อนแล้วก็มี อ่า ถ้วยใส่น้ำนอนเพื่อนคือใส่ใส่ถ้วยแบบอื่นเขาไม่กินน่ะน้ำเออใส่ต้องใส่ถ้วยเล็กๆอ่ะใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้เขาถึงจะกินนะคะอายุ eat eat yes โอเค good girl eat นี่นอนเพื่อนให้เขากินแบบนี้ทุกวันน่ะ be good girl โอเค let's eat นะคะเพื่อน เห็นไหมเพื่อนนี่เขาก็กินแล้วนะคะเพื่อน นี่เนาะพอกินเสร็จเขาก็กินน้ำแล้วเขาก็จะไปเข้าห้องน้ำเลยนะ เออ นี่เนาะให้ดูเนาะ eat eat โอเค เนี่ยดูที่นอนของเขานี่ ที่นอนที่นอนของหมาน้อยนะอยู่ในห้องนี้ล่ะเพื่อนตรงนี้เป็นห้องซักผ้านอนเพื่อนลูกหมาก็นอนในห้องนี้นั่นเพื่อนเออให้ดูเนาะที่นอนหมาน้อย <laughs> ไม่ได้เก็บให้เขานี่มีผ้าห่มกี่ชั้นเนี่ย ผ้าห่มสีชมพูเนี่ยตั้งแต่ ซื้อเขามาใหม่ๆนอนเพื่อนเออผ้าห่มสีชมพู แล้วก็ที่นอนสีชมพูเนาะตั้งแต่ได้เขามาใหม่ๆเนาะอืม แล้วนี่ก็เอาผ้าปูรองให้มันให้มันนุ่มเนาะ นี่ก็ผ้าผ้าห่มผืนโปรดของเขาเนาะเออเขาชอบมากเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยที่นอนตัวเล็กคือกลางคืนเขานอนห้องนี้เนาะเพื่อนนอนห้องนี้เขาจะอ่า อ่าไม่ร้องไม่อะไรเพราะว่าเขาชินแล้วเนาะ ที่ให้ดูนอนเพื่อนคือกลางคืนอ่าตัวเล็กเขาไม่ไม่ร้องไม่กวนเนาะนี่ก็จะมีประตู ประตูนี่ ที่เขาเข้าออกห้องน้ำนอนเพื่อนแต่ว่ากลางคืนพี่ไปจะล็อกหมดนะ พี่ไปจะล็อกล็อกประตูหมดคือเขาออกไม่ได้เนาะแต่ว่าก่อนนอนอ่ะห้าทุ่มอย่างพี่ไปนอนห้าทุ่มทุกวันก็จะพาเขาออกไปฉี่ไปทำธุระก่อนถึงจะเอาเขามานอนในห้องนี้เนาะเพื่อน เออ You finish? Go outside. Go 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 outside outside go. เห็นปะไปแล้วเพื่อนหลังจากกินข้าวกินอะไรนะให้เขาไปข้างนอกแบบนี้แบบว่าไปแบบกินเสร็จให้ไปเลยมันติดนิสัยตั้งแต่เล็กแล้วนอนเพื่อนก็บอกเขาไว้อะ outside เขารู้ว่า outside คืออะไรอืม eat eat เขาเขารู้ว่า eat eat คืออะไรคือกิน คือใช้คำชอบพูดอ่า double เนาะเพราะว่าพี่ใบชอบพูดอย่างเงี้ย eat eat อ่า drink drink เนี่ย drink drink เนี่ยใช้กับหมานะ <laughs> eat eat drink drink เนี่ยเพื่อนเออเขาเขารู้นะคำคำนี้หมายถึงว่าอะไรอ่า outside ไปข้างนอกไปฉี่ไปเยี่ยวอะไรก็แล้วแต่คือ outside ของหมานะเขาจะรู้เขาก็จะออกไปนะเข้าห้องน้ำไปฉี่อะไรของเขาเรียบร้อย แล้วเขาก็กลับเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อนเนาะนี่เนาะเพื่อนๆก็มาเล่าความน่ารักของลูกสาวให้ฟังเนาะเพื่อนว่าพี่ใบให้อาหารเขากินยังไง แล้วนอนนอนที่ตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะเพื่อนเนาะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณหลายๆนะคะ บ๊ายบาย Love you all guys. I will see you next time soon. Bye bye.